ขณะนี้นะครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ได้เดินทางมาถึงบริเวณงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับขอเสียง
และสหกรณ์พร้อมคณะทำงาน
ผู้ตรวจราชการกระทรวงเกษตรอธิบดีกรมปศุสัตว์แล้วก็
เป็นเรื่องที่น่าพอใจ ดังที่ปรากฏให้เห็นเป็นรูปธรรมในวันนี้ กระผมในฐานะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และความมั่นใจในอาชีพ
เดี๋ยวขอวิดีโอด้านหลังด้วยนะครับเดี๋ยวขอวิดีโอด้าน
เกียรติทุกท่านพร้อม จะทำการตัดไฟ 5 4 3 2
ขออนุญาตถอยไปชั้นที่2นะครับขออนุญาต ไป บีบแต่ครับ
ค่ะขณะนี้นะคะท่านผู้บริหารนะคะ
นะครับหนึ่งคือเลขทะเบียนรถนะครับทางหัวและหางนะครับ ซึ่งเลขทะเบียนรถครับ
88
89ค่ะ ค่ะถัดมาค่ะขอเชิญคณะทำงาน
โอเค
ทำไว้ก่อนนะครับ
สินค้าของซากสุกรของกลางรับมอบคดีพิเศษ 59/2566 ตู้ที่1นบัดนี้นะครับเรานับพร้อมกันนะครับ 5 4 3 2 1
ขอเชิญทุกท่านปรบมือ
ท่านรัฐมนตรีตัดนะครับ ตบมือครับตบมือครับท่านรัฐมนตรีตัดซีลนะครับ เรียบร้อยครับซีลที่2ครับนายกสมาคมผู้เลี้ยงสุกรแห่งชาติซีลที่3ครับ เรียบร้อยครับ อันนี้เชิญเจ้าหน้าที่ เปิดไปแล้วครับ เจ้าหน้าที่
แบกไหมครับแบกมาครับ โอ้เย็นเลยโอ้ เปิดนานๆเลยลงเย็นเลยละเนี่ย
ไม่ต้องมีพิธีกรแล้วพี่สมควรเราเองเลย
ขอต้น
ตั้งโชว์ได้ไหมครับ
ครับ เยอรมันดีครับ
ทางนี้ด้วยค่ะ
พี่ชูสูงเลย
รัฐมนตรีค่ะ
รัฐมนตรีค่ะ ยอด ใหญ่สักกล่อง
เดือน 7ผลิตเมื่อเดือน 7 2022 ครับ
ครับ
ตักลงตัก
อยู่ข้างหน้าก้มหน่อยนะลูกอ้าวแป๊บเดียวแป๊บเดียว ไม่เป็นไรครับเปิดก่อนครับยกขึ้นมาครับ
เป็นเนื้อ3ชั้นอีกแล้วครับ3ชั้นครับทั้งหมดนี่น่าจะเป็นเนื้อ3ชั้น ปกติตอนนี้โลเท่าไหร่ครับท่านนายก ตอนนี้เนื้อ3ชั้นโลเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้ราคาลงมากครับ
ตอนแพง
ประมาณ180 บาทครับแต่ตอนนี้เหลือประมาณ120 บาทครับ
รอบครับ
เอาทัศยาชี้หน่อย
วันนี้ละ
หันหน้ามองกล้องเลยค่ะ
อันนี้ไม่ใช่ใบหวยนั่นเลข
ได้ใบหวยนะฮะเลขกำกับนะฮะเนี่ย
ถูกมานี่หาย
ขณะนี้เจ้าหน้าที่กรมปศุสัตว์นะคะกำลังขนกล่องซากสุกรของกลางนะคะเข้าสู่รถตักนะคะ ใกล้ชิดนะคะว่า
ได้ตรวจตูดนะครับเรื่องฝาปิดเตาเผาออกแล้วนะครับเดี๋ยวท่านรัฐมนตรี ก็จะมีการนะครับไร้ตูดนะครับ เป็นเตาเผาที่ สามารถทำลายเชื้อโรค